สวัสดีครับ ฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องเก็บคะแนนฟีฟ่าเดย์ตูนิเซียเสมอมอริตาเนีย 1-1 เซนต์มาร์ตินพ่ายอังกฤล่า 1-2 ฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เวลาแข่งขันอ้างอิงจากข้อมูลล่าสุด โปรดตรวจสอบอีกครั้ง ตี 3 บาบาโดส พบโบนาแร คิวบาพบเซนต์ลูเซีย โดมินิกาพบเซนต์มาร์ติน ตี 4:30 นาที บาฮามัสพบอังกฤลา วันพฤหัสที่ 13 พฤศจิกายน 6 โมงเช้า แอนติกัวแอนด์บาบูดาพบอารูบา เซนต์คิตแอนด์เนวิสพบซินมาเทน 7 โมงเช้า เคแมนไอแลนด์พบบริติชเวอร์จินไอแลนด์ โดมินิกันรีพับลิกพบเซนต์วินเซนต์แอนด์เดอะเกรนาไดส์ วันพฤหัสที่ 13 พฤศจิกายนทุ่มครึ่ง ทีมชาติไทยพบสิงคโปร์ 2 ทุ่มฮ่องกงพบกัมพูชา 3 ทุ่มบังกลาเทศพบเนปาล 5 ทุ่มครึ่งอัลจีเรียพบซิมบับเว เที่ยงคืน สาธารณรัฐเช็กพบซานมาริโน อิหร่านพบเคปเวอร์เด ลิทัวเนียพบอิสราเอล นอร์ทมาซิโดเนียพบลัตเวีย เย็นวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 5 โมง 20 นาที ญี่ปุ่นพบกานา 6 โมงตรง เกาหลีใต้พบโบลิเวีย 2 ทุ่มตรง บูกีนาฟาโซพบไนเจอร์ โคโมรอสพบนามิเบีย อียิปต์พบอัลจีเรีย โอมานพบซูดาน 4 ทุ่มตรง เคนยาพบอีควอทอเรียลกินี อังโกลาพบอาร์เจนตินา ซาอุดีอาระเบียพบไอวอรี่โคสต์ คืนวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายนเที่ยงคืน อุซเบกิสถานพบอียิปต์ ตูนิเซียพบจอร์แดน ตี 1 โมร็อกโกพบโมแซมบิก เช้าวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน 7 โมงตรง เกรนาดาพบ US Virgin Islands 9 โมงตรง เวเนซุเอลาพบออสเตรเลีย วันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน 6 โมงเย็น ลิเบียพบมอริทาเนีย 2 ทุ่มตรง สาธารณรัฐแอฟริกาใต้พบแซมเบีย 3 ทุ่มตรง เลโซโทพบมาลาวี 5 ทุ่มตรง บราซิลพบเซเนกัล คูเวตพบแทนซาเนีย คืนวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนเที่ยงคืน อูกันดาพบชาด คืนวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนตี 3 บาบาโดสพบอารูบา โดมินิกาพบซินมาเทน ตี 4 ครึ่ง บาฮามัสพบบริติชเวอร์จินไอแลนด์ ตี 5 สหรัฐอเมริกาพบปารากวัย เช้าวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 6 โมงตรง ไกอาน่าพบโบนาเรอ เซนต์มาร์ตินพบเบลิส เซนต์วินเซนต์แอนด์เดอะเกรนาไดส์พบเซนต์ลูเซีย 7 โมงตรง เคแมนไอแลนด์พบอังกีลา โคลอมเบียพบนิวซีแลนด์ มาร์ตินิกพบคิวบา 8 โมงตรง เม็กซิโกพบอุรุกวัย คืนวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน 3 ทุ่มตรง ชาดพบโมซัมบิก 4 ทุ่มตรง อียิปต์พบอัลจีเรีย 5 ทุ่มตรง โคโมรอสพบนามิเบีย เที่ยงคืน ฟินแลนด์พบอันดอร์รา วันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน 5 โมง 15 นาที ญี่ปุ่นพบโบลิเวีย 6 โมงเย็น เกาหลีใต้พบกานา เบนินพบบูกีนาฟาโซ จอร์แดนพบมาลี เวเนซุเอลาพบแคนาดา 3 ทุ่ม เลโซโทพบมาลาวี 4 ทุ่ม เคนยาพบเซเนกัล โอมานพบไอวอรี่โคสต์ ซาอุดีอาระเบียพบอัลจีเรีย คืนอังคารที่ 18 พฤศจิกายนเที่ยงคืน ชิลีพบเปรู ไซปรัสพบเอสโตเนีย ฟาโรไอแลนด์พบคาซัคสถาน ตี 2 โมร็อกโกพบอูกันดา ตี 2 ครึ่ง บราซิลพบตูนิเซีย ตี 4 เซนต์คิตแอนด์เนวิสพบเบลิส วันพุธที่ 19 พฤศจิกายน 6 โมงเช้า แอนติกัวแอนด์บาบูดาพบไกอานา 6 โมงครึ่ง โดมินิกันรีพับลิกพบมาร์ตินิก 7 โมง สหรัฐอเมริกาพบอุรุกวัย 7 โมงครึ่ง เม็กซิโกพบปารากวัย 8 โมง โคลอมเบียพบออสเตรเลีย 8 โมงครึ่ง เอกวาดอร์พบนิวซีแลนด์ ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ